วันนี้เราจะพาไปเจาะลึก Isuzu 9 ที่นั่งรุ่นปี 2026 รถอเนกประสงค์ที่ตั้งใจผสมผสานความทนทาน พื้นที่ใช้สอยและฟีเจอร์สมัยใหม่ไว้ในคันเดียว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่เห็นได้ชัดว่า Isuzu จัดเต็มด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ เส้นสายสะอาดตาและสัดส่วนตัวถังที่บึกบึนแสดงถึงทั้งความแข็งแกร่งและความโดดเด่นบนถนน ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวเชื่อมเข้ากับด้านหน้ารถอย่างกลมกลืน ด้านข้างลายเส้นเข้าสู่วงล้อที่โป่งเล็กน้อย ช่วยให้ตัวรถดูทรงพลังโดยรวมดีไซน์ยังคง balance ความดุดันเข้ากับความหรูเรียบ เหมาะทั้งใช้ในครอบครัวและงานที่ต้องการความสมบุกสมบัน เมื่อเข้ามาด้านในห้องโดยสารจะเห็นการจัดวางที่ใส่ใจรายละเอียดและมีการเพิ่มสัมผัสพรีเมียมในจุดสำคัญ เบาะนั่งเก้าที่จัดเรียงหลายแถวเน้นความสบายและการเข้าถึงง่าย พื้นผิวเบาะถูกออกแบบให้กระชับตัว พร้อมเบาะรองนั่งและพนักพิงที่รองรับการเดินทางไกลได้ดี พื้นที่วางขาและศีรษะกว้างขวาง โดยเฉพาะแถวกลางและหลังที่ผู้โดยสารสูงก็ยังนั่งได้ไม่อึดอัด ประตูเปิดกว้างช่วยให้ขึ้นลงสะดวก ระดับความสูงจากพื้นก็ไม่มากเกินไป ช่องเก็บของช่องวางแก้ว และช่องใส่ของตามประตูถูกจัดวางอย่างเหมาะสม วัสดุตกแต่งภายในผสมระหว่างความทนทานและวัสดุนุ่มในจุดสัมผัสบ่อย ทำให้รู้สึกหรูขึ้นโดยไม่เสียความใช้งานจริง ใต้ฝากระโปรงคาดว่ามาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลตามเอกลักษณ์ของ Isuzu ที่ขึ้นชื่อเรื่องขุมพลังทนทาน แม้กำลังสูงสุดอาจแตกต่างกันตามรุ่นและตลาด แต่การจูนเน้นสมดุลทั้งแรงบิดสำหรับบรรทุกและความประหยัดในชีวิตประจำวันทำให้รองรับการขึ้นทางชันการบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันหรือแม้กระทั่งลากจูงได้อย่างมั่นใจ เกียร์เปลี่ยนราบรื่นและออกแบบให้ทั้งขับสบายบนทางไกลและตอบสนองเมื่อต้องเร่งแซง ระบบการสะเทือนปรับให้ซับแรงสะเทือนได้ดี โครงสร้างตัวถังแข็งแรงขึ้นเพื่อลดแรงสั่นและการบิดตัวเมื่อต้องวิ่งเร็วหรือบรรทุกหนัก การเข้าโค้งทำได้มั่นคงกว่าที่คิดสำหรับรถขนาดใหญ่ มีอาการโคลงน้อยและพวงมาลัยให้ feedback ที่ชัดเจน ด้านสมรรถนะการขับขี่จริงให้การใช้งานที่มั่นใจ ไม่ได้เน้นความเร็วแต่ตอบโจทย์การใช้งานจริง เช่นการแทรกเข้าการจราจรการแซงหรือการขึ้นเนินแม้บรรทุกเต็มก็ยังไหว ระบบเบรกให้กำลังหยุดมั่นใจแม้บรรทุกหนัก ด้วยจานเบรกใหญ่การ balance เบรกดีและแป้นเบรกตอบสนองดีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือว่าแข่งขันได้ในคลาสนี้ ช่วยด้วยการออกแบบอากาศพลศาสตร์ การปรับจูนเครื่องยนต์และการควบคุมน้ำหนักระบบระบายความร้อนและการจัดการอากาศถูกพัฒนาเพื่อคงความทนทานแม้ใช้งานหนักหรือสภาพอากาศร้อน ด้านเทคโนโลยี Isuzu 9 ที่นั่ง 2026 ก็ไม่ตกยุคระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัสเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน USB Bluetooth และแบบไร้สายในรุ่นท็อปช่องชาร์จ USB มีให้ทุกแถว interface ตอบสนองไวมีระบบนำทางสตรีมมิ่งและสั่งงานด้วยเสียงในบางรุ่นลำโพงกระจายเสียงทั่วห้องโดยสารแถวหลังยังฟังชัด แสงไฟบรรยากาศระบบปรับอากาศแบบโซนและช่องแอร์หลังช่วยให้ทุกที่นั่งสบายขึ้น ฟีเจอร์สะดวกสบายเช่นกุญแจ Smart Push Start และประตูเลื่อนไฟฟ้า ในบางรุ่น ก็มีมาให้ระบบความปลอดภัยประกอบด้วยถุงลมหลายตำแหน่ง ระบบควบคุมการทรงตัวและการยึดเกาะ ป้องกันล้อล็อกช่วยออกตัวบนทางชันเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องรวมถึงระบบเตือนหรือช่วยควบคุมการออกนอกเลน รุ่นสูงอาจมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ กล้องตรวจมุมอับและครูซคอนโทรลอัตโนมัติทำให้ปลอดภัยในระดับมาตรฐานปัจจุบัน อีกจุดเด่นคือความอเนกประสงค์เบาะหลังสามารถพับยกหรือถอดออกได้หลายแบบรองรับทั้งทริปครอบครัวการบรรทุกของใหญ่หรือใช้งานเชิงพาณิชย์พื้นห้องโดยสารเรียบช่วยให้เดินระหว่างแถวหรือบรรทุกของได้ง่าย มีราวหลังคาหรือแร็กเสริมเป็นออปชั่น ประตูเลื่อนและฝาท้ายเปิดกว้างช่วยให้ขึ้นลงและขนของสะดวก ในแง่ความสบายการเก็บเสียงการลดแรงสั่นและการจัดการอุณหภูมิพัฒนาเหนือกว่ารุ่นก่อน ห้องโดยสารยังคงเงียบแม้วิ่งความเร็วสูงหรือบนถนนขรุขระ ระบบกันสะเทือนช่วยซับแรงกระจังและโครงสร้างแข็งแรงลดเสียงกวน ระบบปรับอากาศมีประสิทธิภาพพอสำหรับสภาพอากาศร้อนและโดยสารเต็มคัน วัสดุภายในถูกออกแบบให้ทนทานทนรอยขีดข่วนและคราบเหมาะทั้งงานหนักและการใช้งานครอบครัว มิติรถถือว่าใหญ่แต่ไม่เกะกะเกินไป มีสมดุลระหว่างพื้นที่ใช้สอยกับการขับที่คล่องในเมือง รัศมีวงเลี้ยวมุมมองกระจกและระบบช่วยขับทำให้ไม่รู้สึกขับยาก แม้ตัวรถยาวระยะความสูงจากพื้นก็เพียงพอให้วิ่งถนนขรุขระ ทางลูกรัง หรือพื้นที่ไม่เรียบได้สบาย เรื่องความทนทานและการบำรุงรักษายังคงเป็นจุดแข็งของ Isuzu รุ่นนี้ใช้ชิ้นส่วนที่แข็งแรงผ่านการทดสอบและมีเครือข่ายศูนย์บริการรองรับการใช้งานระยะยาว จุดเช็คบำรุงอย่างน้ำมันหรือกรองถูกจัดให้ง่ายต่อการเข้าถึง อะไหล่ก็หาง่ายในหลายประเทศ โดยสรุป Isuzu 9 ที่นั่ง 2026 เป็นรถที่รวมความสมบุกสมบันความกว้างขวางฟีเจอร์ทันสมัยและความทนทานเข้าไว้แม้ไม่ได้เน้นความหรูหราหรือแรงแบบสปอร์ต แต่ในบทบาทที่ตั้งใจมาทำก็ตอบโจทย์ได้ดี ทั้งสำหรับครอบครัวการเดินทางเป็นกลุ่มธุรกิจหรือใช้งานผสมผสานถือเป็นแพ็กเกจที่ครบถ้วน หากชอบรีวิวนี้และอยากดูการทดสอบจริง การเปรียบเทียบหรือรีวิวการขับติดตามได้ในช่อง JDMAUTOS แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ